วิธีเช็คสลักลูกสูบว่าสมควรเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนแบบวิธีง่ายๆบ้านๆนะครับสำหรับพวกเรานะครับใครที่ ลองทำเครื่องใหม่ๆนะครับแล้วยังไม่รู้ว่าจะดูแบบไหนนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำนะครับสำหรับการดูว่าสมควรจะเปลี่ยนสลักลูกสูบเมื่อไหร่นะครับนี่ก็คือนะครับสลักลูกสูบในตระกูล D-Max 4JJ และ 4JK นะครับก็คือเป็น D-Max เครื่อง 1,500 และเครื่อง 3,000 นะครับใช้ตัวเดียวกันนะฮะ วิธีดูก็ไม่ได้มีความยากเย็นนะครับเพราะว่า สมมุติว่าเราถอดสลักมาปุ๊บนะครับก็สังเกตดูนะครับถ้ามันมีรอยนะครับก็คือมีรอยคอดๆนิดๆนะครับก็ให้เอามือลองลูบดูนะครับถ้าเกิดลูบแล้วมีการสะดุด อย่างนี้สมควรจะเปลี่ยนนะครับแต่บางทีเราลูบแล้วนะครับมันอาจจะมีสะดุดนิดๆถามว่าเปลี่ยนดีไหมถ้าเปลี่ยนได้ก็ดีแต่ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าเกิดจะให้ดีถ้ามันลูบแล้วสะดุดมือแล้วก็มีรอยเนี่ยก็สมควรจะต้องเปลี่ยนแต่ว่าบางคนอยากจะประหยัดงบก็ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่าความสมบูรณ์มันก็อาจจะลดน้อยลงไปหน่อยนะครับก็ เอามาฝากไว้เท่านั้นเองก็คือลูบดูนะครับว่ามีการสะดุดจากมือไหมแล้วก็ดูว่ามีรอยเยอะไหมเท่านั้นเองนะครับก็เป็นวิธีง่ายๆทุกคนก็น่าจะรู้แหละแต่เพียงแค่ว่า เราแนะนำสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ดูจากจุดนี้ก็ น่าจะพอเข้าใจกันสำหรับสลักลูกสูบนะก็เหมือนเดิมเลยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครที่ดูคลิปผมแล้วว่ามีสาระความรู้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดเพื่อนๆนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์และกดติดตามนะครับจะได้ทำคลิปการเลือกดูอะไรแบบนี้ให้เพื่อนๆดูทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการดูสลักลูกสูบนะครับก็น่าจะพอเข้าใจกันเป็นเบื้องต้นเนาะสำหรับเทคนิคการดูลูกสูบเล็กๆน้อยๆนะครับก็ น่าจะเข้าใจแหละแต่ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจก็สามารถทักไลน์เข้ามาถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณครับ